สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด
ก็ขอ ข่าวบุญให้กับบรรดาญาติโยม ญาติธรรมสายบุญ สายบุญใจเกินร้อยทุกคนก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกา ได้ร่วมงาน เทปูนหล่อพระหลวงพ่อโตโคตมะ พระประธานองค์ใหญ่ความสูง เจ็ดเมตร ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ วัดป่า ดงมดแดงบ้านดงมดแดงตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ซึ่งกำหนดการวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็คือเป็นวันที่ตั้งฐานองค์พระ เท หล่อยึดฐานองค์พระ หลวงพ่อโตโคตมะความสูงเจ็ดเมตรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกา คณะนางลำจำนวน ห้าสิบเก้า นางลำ ลำบวงสรวงเทพเทวาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี เวลา สิบนาฬิกา กราบนิมนต์พระเถระ ผู้บาอาจารย์ได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อประกอบพิธีเป็นสิริเป็นมงคล เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีเทปูนหล่อหลวงพ่อโตโคตมะ จากนั้นก็เวลา สิบแปดนาฬิกาท่านพระครูสุวรรณรัตนสุนทรเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปี ให้ญาติโยมได้สมาทานศีลแปดบวชชีพราหมณ์ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็บรรยายธรรม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ฟังการสวดพุทธาภิเษกโดยคณะสี่สอบันเทิงธรรม ในภาคต้น จากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย จากนั้นก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาสลับสับเปลี่ยนกันไป จะมีครูบาอาจารย์เดินทางมาร่วมแสดงธรรมตลอดทั้งคืน ภาคปลาย ก็จะได้ ฟังการสวดพุทธาภิเษกโดยคณะเพชรเสียงธรรม นำโดยท่านเจ้าธิการเพชรพนมทีปะธัมโม และพระครูสุธรรมรัตนวิจิตร สวดไปจนสว่าง วันที่ ยี่สิบเก้า ทำบุญตักบาตรญาติโยมลาศีลเป็นอันเสร็จพิธี ดังนั้นจึงขอเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมสร้าง บุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และขอบอกบุญให้ญาติโยมได้ร่วมเป็นเจ้าภาพตั้งโรงทาน ถวายน้ำดื่มน้ำปานะแด่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ณ วัดป่าบ้านดงมดแดงตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายขอเจริญพร
สัพพทุกข์